เม้าท์มอยดราม่าระหว่างกลต.กับ Binance มันจะจบยังไง สวัสดีครับ ผมเป้ IT So Easy เรื่อง IT ง่ายนิดเดียวแต่ยากเยอะ เมื่อคืนจู่ๆก็มีข่าวเด็ดข่าวหนึ่งครับ ที่พูดถึงว่ากลต.เนี่ยออกมาเตือนคนที่ซื้อขายสกุลเงินดิจิตอลนะครับ ผ่าน Exchange หรือว่าโบรกเกอร์ที่ชื่อ Binance เนื่องจากว่า Binance เนี่ยนะครับยังไม่ได้รับใบอนุญาตจากกลต.ของไทยนะครับ ให้เทรดพวกบิตคอยน์ได้ในประเทศไทยนะครับกลต.ก็เลยออกมาเตือนว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเงินของนักลงทุนเนี่ยคุณจะไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายนะครับ ทีนี้ผมต้องเกริ่นก่อนครับว่าปกติกลต.เนี่ย มีอำนาจกำกับดูแลตลาดหุ้นใช่ไหมครับ เนื่องจากบิตคอยน์เนี่ยเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลใหม่ใช่ไหมครับทำให้กลต.เนี่ยพยายามจะเข้ามากำกับดูแล คล้ายๆกับหุ้นเช่นกันครับ ทีนี้เนี่ยมันมีโบรกเกอร์บิตคอยน์เจ้าหนึ่งที่เป็นระดับอินเตอร์นะครับที่ชื่อ Binance เข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยเช่นกัน หลังจากข่าวนี้ออกมาครับ ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลมากมายเลยครับ บางคนก็บอกว่า Exchange Binance เนี่ยเป็นบริษัทที่มีปริมาณการซื้อขายเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลย แล้วก็ถ้าเป็น Binance US เขาจะรับรองโดยกลต.ของสหรัฐนะครับ ถ้าเป็น Binance ของ Global เนี่ย รับรองโดยประเทศมอลตานะครับ ซึ่งโอ้โหปริมาณการเทรดขนาดอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยก็น่าเชื่อถือใช่ไหมครับ ทีนี้โลกโซเชียลก็เริ่มตั้งคำถามครับว่า คุณเชื่อกลต.หรือเชื่อบริษัท Binance มากกว่ากัน ทีนี้บางคนก็เริ่มตั้งคำถามว่า เอ๊ะ เพราะกลต.ไม่ใช่เหรอที่ก่อนหน้านี้พยายามจะออกกฎมาบอกว่า นักลงทุนจะต้องมีรายได้1ล้านบาทต่อปี ถึงจะเทรดบิตคอยน์ได้ไม่ใช่เหรอ นะครับ มันเลยผลักให้คนจำนวนหนึ่งเนี่ยที่เบี้ยน้อยหอยน้อยครับ ไปเทรดกับ Binance แทนนะครับกลต.ทำตัวเองชัดๆนะครับ รวมถึงถ้าเราลองเทียบค่าธรรมเนียมในการเทรดนะครับ ของ Binance เนี่ยครับเทียบกับโบรกเกอร์เจ้าอื่นที่ลงทะเบียนกับกลต.ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งค่าธรรมเนียมในการเทรดของ Binance เนี่ย ถูกกว่ามากนะครับ ทีนี้โลกโซเชียลก็ยังตั้งคำถามอีกครับว่าExchange ของไทยเนี่ยที่กลต.รองรับเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเทรดเนี่ยเคยเกิดปัญหาไม่ใช่เหรอ เคยมีระบบล่ม ระบบค้าง ระบบพังไม่ใช่เหรอทำให้คนที่เทรดบิตคอยน์อยู่เนี่ย เสียหายเป็นจำนวนมหาศาลนะครับ ซึ่งคนที่เสียหายเนี่ยได้รับการชดเชย เป็นเงินไม่กี่ร้อยบาทนะครับ เขาก็ตั้งคำถามว่าเนี่ยเหรอที่กลต.จะชดเชยให้นะครับ บางคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะ หรือมันจะเป็นประเด็นที่รัฐบาลไทยไม่ได้ภาษีจากบริษัท Binance นะครับ รัฐบาลเลยให้กลต.เนี่ยมาจัดการ Binance ซะเลยนะครับ โลกโซเชียลก็ยังตั้งคำถามอีกครับว่าในตลาดหุ้นของไทยเนี่ยครับปัจจุบันมีหุ้นปั่นเป็น10ตัว ทำไมกลต.ถึงไม่จัดการหรือว่าปัจจุบันยังเทรดได้ตามปกติเลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ส่วนคนที่เห็นด้วยกับกลต.ครับก็มองว่า การที่กลต.ออกมาเตือนเนี่ยถูกแล้วครับเพราะบางกรณีเนี่ยถ้า Exchange เนี่ยเชิดเงินนักลงทุนหนีไปนะครับหรือจู่ๆก็ปิดบริษัทหนีไปเลยเนี่ยกลต.ก็อาจจะช่วยไล่บี้บริษัทนั้นได้นะครับหรือช่วยเยียวยาให้นะครับ ก็มองต่างมุมนะครับ สิ่งที่น่าตั้งคำถามต่อครับก็คือ แล้วกลต.จะลงดาบ Binance เลยหรือเปล่าเช่นดำเนินการตามกฎหมายว่าโอเคเฮ้ยคุณห้ามประกอบธุรกิจในไทยนะคุณไม่มีใบอนุญาตนะครับ หรือว่าดำเนินการกับ นักเก็งกำไรที่เข้าไปลงทุนกับ Binance ด้วยไหมว่า เฮ้ยทำผิดกฎหมายนะอะไรอย่างนี้นะครับส่วนความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ผมคิดว่าสกุลเงินดิจิตอลนะครับเช่นพวกบิตคอยน์เนี่ยครับ มันถูกสร้างมาเพื่อกระจายศูนย์อำนาจนะครับ แต่กลต.ของไทยเนี่ยกลับจะทำให้มันรวมศูนย์อำนาจซะงั้นนะครับซึ่งมันขัดกับหลักการของ ตัวบิตคอยน์เต็มๆนะครับ เนี่ยแหละครับคือสาเหตุที่บิตคอยน์เนี่ย น่าจะถูกหน่วยงานในรัฐบาลในประเทศต่างๆเนี่ยครับต่อต้านนะครับ เพราะดันไปขัดผลประโยชน์กับรัฐเต็มๆนะครับ และทั้งหมดเนี่ยครับก็คือประเด็นดราม่าระหว่างกลต.กับ Binance นะครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาในตอนนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ